สวัสดี FC ฝั่งไทย แล้วก็สบายดี FC ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะ น้องอ้อมก็มีโอกาสแวะเข้ามาทางเฮือนพี้เนาะ ทางเฮือนป้าลันพี้เนาะ กะเพิ่นอันฮ้องมา คำฮ้องมาว่าอยากขอความช่วยเหลือเนาะ อยากได้ผ้ากระจาดเฮือนบ่ หรือว่าแนวใด น้องอ้อมได้ยินเพิ่นเว้าแนวนี้เนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปถามเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นก็ขอความช่วยเหลือ กะจากน้องอ้อมเนาะ ว่ามีเพิ่นอยากได้อันหยัง อยากได้ผ้ากระจาดบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปถามเพิ่นกันเนาะ กะเป็นเคสของเขาเจ้าแต่เหิงแล้วเนาะ กะมีคนเข้ามาซอยเพิ่นอยู่ แต่ว่าซอยกะเฮ็ดเฮือนให้ส่ำนี้เนาะ เขายังบ่แล้ว กะเพิ่นกะอยากได้ผ้ากระจาดเนาะ เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปหาเพิ่น เพิ่นกะบ่าวเตียงดอก เคยที่เข้ามาถ่ายเพิ่นเลย เขาบ่าวเตียงบ่าวตาเนาะ เคยเข้ามาถ่ายเพิ่น เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปหาเพิ่นเนาะ ก็ไปถามเพิ่น เพิ่นขอความช่วยเหลืออยากได้หยังเด้เนาะ เฮือนเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกับเฮือนป้าจ้อย หว่างน้องอ้อมเข้ามาหาป้าเพิ่นตอนนั้นหั้นแหละเนาะ พ่อแม่ป้าลุง เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปหาเพิ่น ก็ไปกันเลย สบายดี
เจ้า สบายดี
โอ้ เพิ่น
<laughs>
นั่งเจ็บเจือ ป้า หากะมาแต่ไสเด้ มื้อกี้คือว่าเห็นย่างมา
โอ้ ว่าสิไปหาฟืน
โอ้ ว่าจะไปหาฟืน
เจ้า หาฟืนมาดัง
โอ้ หาฟืนมาดังไฟ
แม่น
คือว่าขอความช่วยเหลืออยากได้หยังเนาะ
โอ้ย อยากให้ช่วยเหลือเฮือนนี่แหล้ว ทุกข์ยากเห็นไหม บ่มีเฮือนนี่แหละ
โอ้ อยากได้เฮือน
ฝาเฮือนก็ลงเบิดละ
โอ้ พุ้นน่ะ ฝาเฮือนเพิ่นมันลุเนาะ มันลุ มันสิลงเบิดแล้ว ก็เลยอยากได้ผ้ากระจาดบ่ ได้เฮือนเนาะ
แม่นละ แม่นละ อยากให้ช่วยเหลือแล้ว ทุกข์ยากหลาย เฮ็ดแนวใด มันบ่มี
โอ้ บ่มีเนาะ เพิ่นก็ขอความช่วยเหลือ อยากได้เฮือนเนาะ พ่อแม่ป้าลุง พาเบิ่งหั้นเด้ฮะ มันสิลุแล้วอันนั้น
เสาก็สิลงเบิดละนะ
โอ้ เสากะกุด โอ้ เสากะกุด ได้หยังกินข้าวเพลเด้มื้อนี้
มื้อนี้หวา กินปลาทู
โดย โอ้ ปลาทู โอ้ ปลาทู ซื้อปลาทู 10 พัน โอ้ ได้จักโต 10 พัน โอ้ 10 พันก็ได้สี่โต
แม่น ซื้อปลาทู 10 พัน สี่โต สี่โตน้อยๆ เท่าสองนิ้วนี่
โอ้ โตน้อยๆ แต่ว่าโตใหญ่เนาะ
บ่ โตน้อย
เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ กับเป็ดจะเบิดบ่ อันนี้ หรือว่าเป็ดเขานำ
เป็ดเขานำแน่ เป็ดเขามาลิ้นนำ บ่
โอ้ ย่านว่า เป็ดจะเบิดแล้วมันมากินนำเป็ดเจ้าว่าซั่น
มันมาลิ้นนำเป็ดเจ้าพุ้น
อ๋อ มันมา มัน โอ้ มันได้กินอาหารก็มาพี้แหละ จักหน่อยกะ อ๋อ ได้กินหำ ลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ข้างแน่เนาะ โอ้
มาฮอดพี้ได้ แม่นล่ะ ธรรมชาติแหละ บ่เลี้ยงพัดบ่มีแนวกิน สี่ห้าโต <laughs> ไก่ก็บ่หลายดอก
โดย เลี้ยงไว้หั้นแหละเนาะ โอ้ เลี้ยงไว้สี่ห้าโต มันมีลูกอยู่บ่ล่ะ อยากได้ไปเลี้ยงอยู่เด้
ลูกมันก็แมวกินจนเบิด
เอ้า ແມວກິນຈົນເບິດ.
ມັນກິນກາງຄືນ.
ໂອ້ ແມວລັກກິນກາງຄືນລູກມັນກະ.
ບໍ່ຕື່ນມາແລ້ວບໍ່ເຫັນໂຕແມ່ ເຫັນແຕ່ແມ່ ບໍ່ເຫັນລູກ.
ໂອ້ <laughs> ມັນຄາບໄປກິນເບິດລູກມັນ. ປາຕິໂທ ລ້ຽງໄວ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ກະມີແຕ່ຊິຫາໂຕກະລ້ຽງໄວ້ ຈາກນັ້ນມັນກະແຜ່ພັນໄປເລື້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຄິດວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນນີ້ແລ້ວ ພໍໄດ້ບັດຈຳເປັນ ພໍໄດ້ແກ່ເຜັດແປ້ງນົວ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາຕັດອ້ອຍບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ ໄປບໍ່ໄດ້.
ອໍ ໄປບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ຢູ່ເຮືອນບໍ່?
ຫາກະອອກໂຮງໝໍມາເດ້ ໄປບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ເຂົ້າໂຮງໝໍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເປັນຫຍັງຄືເຂົ້າໂຮງໝໍ?
ບໍ່ສະບາຍ ເປັນ ແມ່ນຫຍັງ ຄວາມດັນ.
ໂອ້ ເປັນຄວາມດັນ.
ແມ່ນ.
ເລີຍເຂົ້າໂຮງໝໍ.
ເປັນຄວາມດັນແລ້ວກະໄຂ້.
ໂອ້ ເປັນຄວາມດັນໄຂ້ຂຶ້ນ.
ແມ່ນ.
ເລີຍໄດ້ໄປໂຮງໝໍ. ຫາກໍອອກມາບໍ່?
ອອກໄດ້ສອງສາມທິດນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໄປຕັດອ້ອຍແຕ່ດົນແລ້ວ ໂຊບໍ່ສະບາຍແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໂອ້ ຕັດບໍ່ໄຫວບໍ່ ຫຼືວ່າ
ບໍ່ ຕາກແດດບໍ່ໄດ້. ອອກແດດບໍ່ໄດ້ ອອກແດດແລ້ວຢາກເປັນວິນ.
ໂອ້ ອອກແດດແລ້ວຢາກເປັນວິນ ມີແຕ່ຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ຢູ່ເຮືອນລ້ຽງເປັດ
ຢູ່ເຮືອນກັບໄພຫຍ້າແລ້ວ ໄພຫຍ້າຂາຍ.
ອໍ ໄພຫຍ້າຂາຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄພຂາຍນີ້ ໄພຈັກພັນຫຍ້າຫະ?
8000.
ໂອ້ ຄືຖືກແທ້ເນາະ ໄພ 8000 ເພື່ອຊິໄພແລ້ວແຕ່ລະໄພເນາະ.
ເພື່ອຊິໄພໄດ້
ເພື່ອຊິໄພໄດ້ ເພື່ອເຮົາຊິໄປຫາກ່ຽວຫາບມາເນາະ. ບາດນີ້ບໍ່ມີລົດແກ່ກໍຫາບເອົາແລ້ວເນາະ.
ຫາບເອົາ.
ໄປກ່ຽວທາງໃດຫຍ້າຊະ?
ພຸ້ນ ທາງນາພໍ່ບ້ານວົງ.
ໂອ້ ທາງນາພໍ່ບ້ານວົງພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ຫຍ້າກໍໄປກ່ຽວທາງນາພໍ່ບ້ານອັນນັ້ນພຸ້ນເນາະ.
ໄປກໍໄປແຕ່ເຊົ້າໆ.
ໂອ້
ສວຍລະມັນແດດລະມັນກ່ຽວບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ໄກເຕີບເລີຍເນາະ ໄປຫາບມາກະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນໃກ້ໆແລ້ວບ່ອນເພິ່ນໄປກ່ຽວ.
ຫາບມາ ໄດ້ມື້ລະຫາບ.
ໄດ້ມື້ລະຫາບ ເພື່ອຊິໄດ້ໄພໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ເພື່ອເຮົາໄປກ່ຽວ ເພື່ອຕາກໃຫ້ມັນແຫ້ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພື່ອເຮົາຊິມາຫາບມາຮອດເຮືອນ.
ຊ່ວງນີ້ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຕາກ ຊ່ວງນີ້ຫະ ມີແຕ່ມັນແຫ້ງແລ້ວ.
ໂອ້
ມັນແຫ້ງ ມັນແດດຫຼາຍກໍມີແຕ່ມັນກອບຫັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ເອົາມາໄພຢູ່ເຮືອນແລ້ວກໍຂາຍ.
ມັນກ່ຽວບໍ່ໄດ້. ແມ່ນ.
ເຂົາມາຮັບຊື້ຮອດເຮືອນເລີຍບໍ່?
ເຂົາມາຫາຊື້ເພື່ອຊິໄດ້ຂາຍ.
ອໍ ເຂົາມາຫາຊື້.
ແມ່ນ ເຂົາມາຫາຊື້ເອົາ.
ເຮົາໄພໄວ້ຫຼາຍໆ ແລ້ວເຂົາກໍມາຫາຊື້ ບໍ່ໄດ້ຈ່າວຂາຍແບບນີ້ເນາະ.
ບາງເທື່ອມີຄົນມາຊື້ໄປມຸງຕູບ.
ອໍ ເອົາໄປມຸງຕູບເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄພລະ 8000 ເພື່ອຊິໄດ້ໄພໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ຄັນວ່າຂາຍກໍເທື່ອລະຈັກໄພບາດນີ້?
ພູນລະ 10 ພູນລະ 20 ບໍ່ໄດ້ຂາຍຫຼາຍດອກ. ອໍ ພູນ 10 ໄພ 20 ໄພ.
ໂດຍ.
ເພື່ອເຂົາຊິໄດ້ນັ້ນ ເຂົາກໍເອົາໄປມຸງຕູບນ້ອຍ.
ໂດຍ ເຂົາໄປມຸງຕູບນ້ອຍເນາະ ກໍຊິໄດ້ໄພໜຶ່ງ.
ຢູ່ເຢັນ ຕູບຢູ່ເຢັນ.
ເພື່ອນຢາກໄດ້ຜ້າກະຈາດເນາະ ມັນລຸ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ຜັກກະຈາດ.
ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອແລ້ວ.
ໂອ້
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຄິດເຫັນສົງສານ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນນີ້ແລ້ວ ເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອແດ່.
ເຈົ້າກໍປູກຜັກປູກໝີ່ຢູ່ບໍ່?
ປູກມັນກໍນ້ຳບໍ່ພຽງພໍ ນ້ຳໜ້ອຍ.
ນ້ຳມັນໄດ້ບໍ່ຫຼາຍບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ນ້ຳມັນໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ.
ພໍແຕ່ໄດ້ສະແກ່ເຊົ້າແລງເທົ່ານັ້ນແຫຼະຜັກກະ.
ໂອ້ ໄດ້ແຕ່ລະເທື່ອໄດ້ບໍ່ປຸຍໜຶ່ງ?
ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ເທື່ອສອງສາມຖັງ.
ໂອ້ ໄດ້ແຕ່ເທື່ອລະສອງສາມຖັງ.
ແມ່ນ. ມັນບໍ່ມີເງິນຊິເຈາະເດ້. ຄັນມີເງິນເຈາະໃໝ່ຫັ້ນໄດ້ ເຂົາເຈົ້າຢາມໃຫ້ແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ມີເງິນ.
ອໍ ເຂົາເຈົ້າຢາມເບິ່ງແລ້ວວ່າບ່ອນໃດມັນມີນ້ຳ.
ເຂົາໃຈດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຊ່ວຍແລ້ວ ໂອເຄ.
ເຂົາຢາມເບິ່ງມັນກໍມີຢູ່ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຍັງບໍ່ມີເງິນເຈາະ.
ໂອ້ ແຕ່ຍັງບໍ່ມີເງິນເຈາະເນາະ. ແມ່ນ. ນ້ຳມັນກະເປີດໄດ້ແຕ່ລະມື້ກໍໄດ້ແຕ່ສອງສາມຖັງ.
ບໍ່ພໍໃຊ້.
ມັນບໍ່ພໍໃຊ້ຊ້ຳເນາະ. ໄດ້ຍາມກາງຄືນກະມັນກະບໍ່ອອກບໍ່?
ບໍ່ ຄັນແດດແນວນີ້ແຮງໄດ້ເທື່ອລະສອງຖັງ.
ໂອ້ ແດດແນວນີ້ແຮງໄດ້ແຕ່ເທື່ອລະສອງຖັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ນ້ຳກໍບໍ່ມີ ຄັນວ່ານ້ຳມັນອອກຫຼາຍກໍພໍປູກຜັກໄວ້ຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ພໍໄດ້ແກ້ໄຂ ແຕ່ມັນນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ.
ໂອ້ ນ້ຳມັນບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ນ້ຳມັນກໍອອກບໍ່ຫຼາຍ ມັນຢູ່ແຖວພະລານຫີນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ພະລານຫີນບໍ່ແລ້ວນີ້
ມັນພະລານຫີນແດ່ ແລ້ວກໍມັນຈັກແບບໃດນະ ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີນ້ຳ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີນ້ຳເນາະ. ແມ່ນ ມັນຢູ່ບ່ອນຕ່ຳ.
ເພິ່ນກໍຈະຢາມໃຫ້ຢູ່ເທິງໆພຸ້ນ ຢູ່ທາງຕີນຄັນໄດພຸ້ນນ້ຳນະ.
ອໍ ຄັນວ່າເຈາະລົງເລິກມັນກໍຊິມີໝາກຫີນຫຼາຍແຫຼະ ຂະໜາດນີ້.
ແຕ່ມັນບໍ່ມີເງິນ. ແມ່ນ ຕົວນັ້ນບໍ່ມີ ມີກໍບໍ່ຫຼາຍຕົວນັ້ນນະ.
ໂອ້ ມີກໍບໍ່ຫຼາຍ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ມັນແພງ 10 ກວ່າພັນ ກໍບໍ່ມີເງິນ.
ໂອ້ ຄັນວ່າມັນມີຫີນຫຼາຍກໍເຂົາຂຸດມັນກໍຊິຍາກໄດ໋ເນາະບັດນີ້.
ແມ່ນ ຍາກແລ້ວ ເຂົາໃຫ້ໂລດ 15 ພັນ ເຂົາກໍເຈາະໄດ້. ເຂົາໃຫ້ຢູ່ ເຖິງນ້ຳໄດ້ຄືກັນ ບໍ່ໄດ້ເຂົາກໍບໍ່ເອົາເງິນໃດ.
ມີແຕ່ແນວນີ້ແລ້ວ ຢາກເວົ້ານຳເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຢາກໃຫ້ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຫັ້ນແລ້ວ.
ໂດຍ ດຽວຖ້າຟັງເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ກະວອນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຊິຊ່ອຍໃຫ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ກະເບິ່ງແຕ່ ຝາເຮືອນເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຈົນລຸເບິດແລ້ວ.
ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຄິດເຫັນ.
ໂດຍ.
ຖ່າຍເບິ່ງ ມາຖ່າຍເບິ່ງ.
ພຸ້ນເນາະ ມັນກະນະ ມັນຊິລຸອອກເບິດແຫຼະ ເສົາເຮືອນມັນກະຢາກຂຽນເບິດແຫຼະເນາະ ມັນກຸດເບິດແຫຼະເນາະ. ປວກກັດມັນບໍ່?
ເບິດ ເບິດ ໂອ້ໂຫ
ມັນຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ມັນກະຢາກອັນນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ກໍເຖົ້າໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. 60 ປາຍໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ ດຽວກໍຖ້າຟັງເບິ່ງກ່ອນເນາະ ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຈະຊ່ອຍໄດ້ສ່ຳໃດເນາະ.
ເພິ່ນຊ່ວຍກໍສາທຸຍໍມື.
ໂດຍ ມື້ກໍໄປເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ໄພຫຍ້າຂາຍແຕ່ລະມື້ເອົາເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ໂອ້ ໄພຫຍ້າຂາຍກໍເພື່ອຊິໄດ້ ເພື່ອເຮົາຊິໄປກ່ຽວມາ ກໍຖືວ່າຍາກເຕີບແຫຼະ ເພື່ອຊິຫາບມາຮອດເຮືອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວນ້ອງອ້ອມກະ ແລ້ວເຮົາກະຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນເນາະ ກະຖ້າຟັງເບິ່ງກ່ອນວ່າເພິ່ນຈະຊ່ອຍມາຫຼືບໍ່ເນາະ. ກະສະບາຍດີ.
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.
ນີ້ເນາະ ບ່ອນເພິ່ນຢາກໄດ້ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ ກະຢາກໄດ້ຝາກະຈາດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ປ້າລຸງເອີຍ. ມັນຊິລຸເບິດແລ້ວເນາະ ພຸ້ນນະ ເບິ່ງມັນຊິລຸເບິດແລ້ວພຸ້ນນະ. ປ້າ ລະກະເບິ່ງເສົາເຮືອນເນາະ ມັນກະກຸດເນາະ ມັນຫຼາຍຜ່າຫຼາຍປີແລ້ວ ມັນກະຊິກຸດ ອັນຕາມທຳມະຊາດຂອງມັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຄັນວ່າບໍ່ເຮັດຫຍັງກັບມັນເລີຍ ມັນກະຫຼາຍປີໄປມັນກະຊິເອນ ເຫັນບໍ່ ມັນເອນລົງແລ້ວນີ້ ມັນບ້ຽວລົງແລ້ວ. ໂອ້ ຫານໄປເດ້ໂຕນີ້. <laughs> ພາເບິ່ງເນາະ ບ່ອນເພິ່ນໄພຫຍ້າໄວ້ຂາຍກະ ເປັດຄໍຍາວ <laughs> ເປັດຄໍຍາວ ມາເລັວ ມາເລັວ. ໂອ້ ຫານໄປເດ້ອັນນີ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງອ້ອມກໍຊິຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມມາຟັງຄລິບນ້ອງອ້ອມ ເບິ່ງຄລິບນ້ອງອ້ອມຈົນຈົບ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ ສາທຸເນາະ. ຖ້ານ້ອງອ້ອມວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.